สนับสนุนรายการโดย บริษัทเมืองไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชน เครื่องปรับอากาศฮิตาชิสแตนเลสคลีน คุณผู้ชมยังอยู่ในรายการว้าวดารา กับนักแสดงจากคอนเสิร์ตละครเพลงรัก โรมิโอกะอีเรียม อุบัติเหตุรักสลับขั้วที่ครั้งนี้อาอาณัตพลได้มาจับคู่กับมัดหมี่พิมพ์ดาว ซึ่งถึงแม้ว่าทั้งคู่จะเคยผ่านละครเวทีมาแล้ว แต่สำหรับคอนเสิร์ตละครเพลงรักเรื่องนี้ ทั้งคู่บอกว่าต้องเริ่มนับหนึ่งใหม่ทั้งการร้องเพลงและการแสดงโดยเฉพาะการร้องที่ทั้งคู่ได้มีโอกาสร้องเพลงลูกกรุงเป็นครั้งแรกด้วยล่ะค่ะ
เราต้องเริ่มศูนย์ใหม่ เราต้องนับหนึ่งใหม่เลย เพราะว่าเราจะเอาแบบเดิมเรามาใช้ไม่ได้ เพราะว่ามุมมุมมองของการที่
อ้าวเหรอคะ
ผู้กำกับเขาจะนำเสนอในแต่ละเรื่องแต่ละซีนแต่ละแต่แต่ละทริคเนี่ยมันจะไม่เหมือนกันเลย ต่างกันมาก
ยังไงอะต่างกันยังไงอะ
ความคิดของตัวละครอะไรเงี้ยความคิดจริงๆจริงๆผมผมผมทำการบ้านมาเฮ้ยตัวนี้มันต้องตลกแน่ๆเลย อยากเล่นเออเราเราเราสามารถหลุดได้โน่นนี่นั่นแต่ว่าจริงๆไม่ใช่ มันคือเรื่องจริงทั้งหมด ซึ่งตัวนี้มันก็จะศรัทธาเรื่องความรัก
ค่ะ
แล้วก็จริงจังเป็นคนซีเรียสเป็นคนที่แบบเอาเป็นเอาตายโมโหใจร้อนอะไรเงี้ยใช่แต่ว่า
ขึงขังอะไรอย่างนี้
มันจะตลกด้วยด้วยเรื่องราวของมันเองใช่
ไม่
ไม่ได้
ใช่
จะบอก
ตั้งใจให้ตลก
ไม่ได้ตั้งใจให้ตลก
ใช่ค่ะ
แต่เป็นตัวละครตัวนั้นไป
ใช่
เป็นตัวละครแต่
แหละ
ครับ
ว่าตัวสถานการณ์เรื่องราวต่างๆจะทำให้ตัวละครนั้นน่ะมีมิติเยอะแล้วทำให้คนดูนะขำตามสถานการณ์เอง
เลือดของข้า มันจะจารึกไว้ในปฐพีแห่งนี้ ว่าข้ารักเมียมากแค่ไหน
แล้วมัดหมี่ต้องปรับอะไรเยอะอย่างที่พี่อาบอกไหมว่าต้องแบบล้างใหม่หมดเลย
ก็ปรับเหมือนกันค่ะก็มีปรับด้านความคิดตัวละครเหมือนกันตอนแรกเราก็มองว่าแบบเราจะทำเป็นมีเสียงมีอะไรยังไงได้ไหมแบบว่าสุดท้ายก็ทำตามที่ตัวละครควรจะเป็น
เสียงไผ่เรียม
เสียงหมาจ้ะแม่
แล้วอย่างหนึ่งที่ผมต้องทำการบ้านหนักมากๆคือการร้องเพลง
คือร้องเพลงทำไมยาก
เพลงเยอะ
ใช่ว่าผมไม่เคย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนนะก่อนที่พี่อาจะตอบหนึ่งพี่อาเป็นเดอะสตาร์สอง
อ่าฮะ
musical ก็ผ่านมาไม่รู้ตั้งกี่เรื่องแล้ว
ไม่หมายถึงว่าเรื่องนี้มันคนละเรื่องเลยเพลงมันคนละแบบเพลงเป็นเพลงลูกกรุงทั้งหมดเลย
อ๋อไม่
พี่อาเป็นลูกกรุง
ร้องไห้กับเดือนแสนแสบอะไรอย่างเงี้ยผมไม่เคยร้องไม่เคยเลยตั้งแต่เกิดมา
มันมีก็ไม่เคยมันมีก็มีลูกกรุงด้วยแล้วก็มีเพลงสากลด้วย
มองดูเดือนเหมือนเตือนให้ใจคิดถึงที่รักจางลารำพึง คิดถึงน้องพรานบ้านนา
ความรู้สึกจริง ๆ ที่เรารู้สึกว่าคนดูควรจะมาดูละครเวทีเรื่องนี้ เรารู้สึกว่ามันจะได้รับอรรถรสอะไรกลับไป
อืม
ความสุขครับ
ใช่
ด้วยเรื่องราวของระหว่างที่สลับขั้วกันเนี่ย มันจะกลมกลืนไปด้วยความความความสุขความอมยิ้ม ความเศร้าก็จะมีครับผมแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยจะเซอร์ไพรส์ทุกคนมากตอนจบ
ที่บอกไม่ได้จริงๆ
บอกไม่ได้จริงๆ
ขอให้ไปดู
ขอให้ไปดูเลยครับ
ว่าครบทุกรสค่ะแล้วก็เพลงเนี่ยต้องบอกว่าเพราะมาก
ค่ะ
แล้วก็มีจริงๆแล้วไม่ใช่มีแค่พวกเรานะคะ มีทั้งแบบศิลปินรุ่นใหญ่พี่แหวนทิติมา หรือว่าเอ่อพี่ตุ๊กพิยดา แล้วก็มีอาร์สุเทพ
สนุกแน่ๆ แล้วมันก็จะเป็นละครเวทีที่เป็นแนวใหม่ที่แบบ คือหยิบขึ้นมาได้ยังไงอะรักอมตะแต่เป็นตลกได้อะไรอย่างเงี้ย
ต้องเดาด้วยใช่ไหม
มันมันจะขำตลอดเลยอะค่ะ
น้อยไอ้ขวัญนี่ถึงขนาดปลอมตัวเป็นฝรั่งเลยเหรอ
โอ้ใจเย็นๆครับมาดาม
นี่มึงด่ากูหมาดำเลยเหรอ
มีทั้งหลากหลายรสชาติแล้วก็มีเพลงที่แบบว่าคุณเคยคุ้นเคยในอดีต เป็นเพลงที่แบบว่าทุกคนร้องกันได้อะให้ได้ร้องตามด้วย รับรองว่าสนุกอย่างแน่นอนครับฝากไว้ด้วยครับ
ยี่สิบแปดถึงสามสิบ พฤศจิกายนนี้ที่ธันเดอร์โดมเมืองทองธานีค่ะ
กลับมาพบกับรายการว้าวดาราได้ใหม่นะคะ ทุกวันพุธพฤหัสบดีประมาณสามทุ่มครึ่งทางททบห้าแห่งนี้ค่ะสำหรับวันนี้ลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ